พูดไม่เป็นมา <laughs> ตอนนี้แหละมึงมายัง
ไอ้เหี้ยเรากูด้วย
วันนี้ผมจะมาเล่นกับเพื่อนอ้ายนะครับ
ก็อยู่ในไอ้เหี้ย
<laughs> มึงมึงเข้ามายัง
เข้าไม่ได้ อ้าวไอ้เหี้ยชิบหาย เยสเข้าไม่ได้เฉย ไหนวะ
ไอ้แบงค์
ภาคเท่าไหร่เขาเดี๋ยวเดี๋ยวดูภาคใหม่ดิ ชี้กลับก่อน
เป็นหนึ่ง
อย่าพึ่งนะสัตว์ อ้าวไอ้ชิบหายเล่นไม่ได้คนละภาคกันนะครับ
ทำไม มึงข้างไหน
จุดสี่แล้ว
จุดสี่
เออมึงจุดสองเองไอ้ชิบหาย
แมน
มึงบูมให้กูก็ได้เดี๋ยวเลิกอัดก่อน
เออ
ไปหนึ่งนะครับเดี๋ยวบูให้
แมนแมน
อืม คือ แคทเกมอยู่ครับแคทเกมอยู่
มันโมโห
ครับมึงมึงมึงเลิกมึงเลิกบันทึกนะครับมึงเลิกบันทึก
แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมจะตัดต่อมา
มึงไม่ต้องตัด
อ้าวมาต่อนะครับเพื่อนผมไม่เล่นแล้ว หายอ่ะ ห้องวุ่นวายมากครับ no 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 ไม่โอเค โอ้ของครับ มีปัญหาอะไร ว่าย บักหลง อ่าครับอืมทำเยอะมาก วุ่นวายฮาสิแตกอะไร เออ
กูตายดอก
ขัดเกมอยู่ ไม้สำคัญมากนะครับ เชื่อแล้วก็ โอ้โห นี่แหละโอ้โหครับ ลาวา เรียบร้อยครับ ผมลงแล้ว ผมนี่โง่มากนะครับ โอ้ โอ้ย เออ อ้าว ขอตัดไปก่อนนะครับ